สถานทูตนะครับมีการร้องขออะไรมาไหมครับในการดูแล
อันนี้เดี๋ยวผมจะตรวจสอบสันติบาลอีกทีนะครับเพราะมัน เพิ่งได้รับรายงานมาตอนนี้ก็คงเป็นไปตามโปรโตคอลทั่วไปนะครับว่ามีการร้องขออะไรมาเราก็ดำเนินการแต่สันติบาลเขาเพิ่มความเข้มอยู่แล้วนะครับตำรวจพื้นที่ที่มีพื้นที่สถานทูตไม่ว่าจะเป็นยูเครนรัสเซียหรือว่าประเทศเกี่ยวกับกลุ่มภาคีอะไรต่างๆเราก็จะเพิ่มความเข้มอยู่แล้วครับ
การข่าวมีอะไรน่าห่วงไหมครับเท่าที่ได้รับรายงานจนถึงขณะนี้
ณตอนนี้ยังนะครับเพียงแต่ว่าเรายกระดับความปลอดภัยในสถานทูตต่างๆแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับชาวต่างชาติที่เกี่ยวข้องนะครับ
หมายความว่าหลังจากนี้ก็คือจะสั่งกำชับให้ยกระดับขึ้นไปถูกไหม
ครับ
และในส่วนของคนไทยที่อยู่ใน ต่างประเทศเองครับเราต้องมีการแจ้งเตือนอะไรอย่างไร หรือต้องมีการ
อ๋อก็อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทราบชัดเจนว่ากระทรวงต่างประเทศแต่ทราบจากข่าวว่าจะมีการอาจจะมีการนำเครื่องไปรับคนไทยจากยูเครนอันนี้ผมดูตามข่าวนะผมยังไม่ได้สอบถามไปนะ ก็คงเป็นไปตามความรุนแรงต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะผมก็ติดตามอยู่เหมือนกันนะครับว่าวันนี้มีการ เข้าไปบางส่วนละเพียงแต่ว่ามีเสียงระเบิดที่เคียฟแต่ว่าน่าจะเป็นจุดที่ว่าเกี่ยวเรื่อง ทางการทหารเรื่องการเรดาร์อะไรต่างๆคงไม่ได้เกี่ยวข้องกับประชาชนเท่าไหร่นะ
แต่ในส่วนของเรา
แต่ก็คงต้องมีการติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด
ก็ไม่ได้รับรายงานว่าจะต้องมีอะไรที่ผิดปกติ นะฮะ
ยังไม่มีครับยังไม่ได้ warning จากทางรัฐบาลแต่ว่าทางตำรวจเองก็ สถานทูตต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่ายูเครนรัสเซียหรือว่าที่ เกี่ยวข้องกับ ที่อะไรที่กลุ่มพันธมิตรอะไรต่างๆของ ยูเครนหรืออะไรต่างๆเราก็หรือว่ารัสเซียเราก็ต้องป้องกันเป็นพิเศษ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้เป็นข้อมูลในการสืบสวนดำเนินคดีนะครับ
พยานหลักฐานนี่มัดแน่นตัวผู้ต้องหารายนี้ได้แค่ไหนครับ
ครับก็เดี๋ยวตามที่ท่าน
ก็ที่พูดไปแล้วนะครับพูดไปแล้ว
แจ้งนะ
ท่านค่ะเห็นข้อมูลในโซเชียลมีเดียของเขาเนี่ยเขาเปิดตัวเป็นผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐด้วยตรงนี้ตำรวจมีข้อมูลไหมคะ
ยังไม่มีข้อมูลนะชัดเจนนะฮะอาจจะเป็นการ กล่าวอ้างอะไรก็ได้นะครับอันนี้ยังไม่ชัดเจนนะฮะอันนี้แต่ที่แน่ๆคือเราจากการ สืบสวนเนี่ย ก็คือเป็น สโมสรฟุตบอลเป็นประธานสโมสรนะที่เรื่องนั้นนะไอ้ที่จะเล่นการเมืองในอนาคตนี่เป็นเรื่องอนาคตนะครับยังไม่มีการเล่นนะตอนนี้นะฮะ
ตรงนี้เราได้สอบถามไปที่พรรคด้วยไหมคะว่าเขาเป็นคนของพรรคหรือเปล่า
อ๋อยังไม่ได้สอบถามเพิ่งจับตัวได้นะฮะจับตัวได้นะไม่ได้สอบถามเลยชิดนะฮะ ก็ทำตามจากข้างล่างมาสู่ข้างบนนะจากการขยายผลจากข้างล่าง ได้พยานหลักฐานก็ขอไม่จับก็แค่นั้นนะฮะไม่มีอะไรนะ
ถ้ามีหลักฐานพัวพันไปถึง พรรคหรือว่าก็คนของพรรค
อ๋อ คงไม่ได้ แจ้งไปยังไม่มียังไม่เป็นผู้สมัครอะไรเลยนะ ครับ ครับ